โอ้แล้วเขาเป็นเด็กดีนะ เออเขาเป็นเด็กดีมากนะเดี๋ยวเจอแล้วจะรู้
อยากคุยกับแม่วันนาไหมครับ
สมศักดิ์ครับ เคยเห็นสิจ้าเธอไปพระบาทมาวันนั้นกลับมาจำไม่ได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้หนูจำพี่ไม่ได้ ขอบคุณพี่วันนามากที่เลี้ยงดูเขามาอย่างดีนะ
เป็นไร ก็อยาก
รูปร่างหน้าตาดีป่ะ
โอ้ หล่อเลยเธอมาดูลูกเธอสิ เอาจริงๆคนตำบลนั้นเขาว่า เขาบอกบิ๊กนี่เขาบอกว่าบิ๊กหล่อทั้งตำบลเลยอ่ะ
โอ้ก็ดีแล้วนี่
เอาจริงๆ จริงๆเธอดูซะเดี๋ยวจะเสียใจไม่ดู
พี่วันนามากเลยพี่ขอบคุณมากๆเลยพี่ที่เลี้ยงดูเขาแล้วเขาก็โชคดีที่เจอพี่
โอ้แล้วเขาเป็นเด็กดีนะ
เป็นแม่แล้วนั่นแหละ
เออเขาเป็นเด็กดีมากนะเดี๋ยวเจอแล้วจะรู้ เป็นเด็กดีไม่เกเรหรอกเลี้ยงง่ายด้วย ไม่ป่วยไม่อะไรนะตอนเล็กอ่ะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้